สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนไม่ได้มา สองถึงสาม ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่ง ซึ่งก็คิดว่าอาการมันดีขึ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ละ มันหายแล้วแหละ ก็เป็นปกติของที่เป็นคนขอโทษครับ ของที่เป็นกรดไหลย้อนที่หายใจไวๆดังนั้นผมก็เลยต้องหาข้อมูลด้วยตัวเองนะครับว่าอาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ ก็คลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงงาขาวนะครับผมว่าคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะ กินได้หรือเปล่า ผมต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าหากคุณดูคลิปงาดำที่ผมเคยทำไปแล้ว เนื้อหาเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผม ดังนั้นถ้าหากคุณดูคลิปงาดำแล้วก็ไม่จำเป็นต้องดูคลิปนี้แล้วนะครับ หรือจะอยากดูซ้ำก็ได้ เพราะว่าผมจะพูดซ้ำเป๊ะเลยครับผม ก็งาขาวเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับกรดไหลย้อนนะครับ ในแง่ของการกระตุ้นอาการหรืออาการทำให้อาการแย่ลงนะครับผม ในความเป็นจริงเนี่ยงาขาวมีประโยชน์ต่อสุขภาพ เช่นช่วยบำรุงกระดูก ลดระดับคอเลสเตอรอล ป้องกันโรคมะเร็ง และช่วยปรับสมดุลทางอารมณ์นะฮะ สำหรับงาขาวเนี่ยหากไม่มีการแพ้หรือไม่มีปัญหากับระบบทางเดินอาหารเนี่ยก็สามารถกินงาขาวได้ อยู่แล้ว โดยจะไม่ได้โดยจะไม่ทำให้อาการกรดไหลย้อนแย่ลงนะครับ แล้วก็ ผมก็ได้นำ ผมได้อ่านมาจากหลายๆเว็บนะครับผม อีกเว็บหนึ่งก็ได้บอกว่าคนเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยสามารถกินงาขาวได้ แต่ควรระมัดระวังเนื่องจากงาขาวเนี่ยก็มีไขมันเช่นกัน ซึ่งอาจกระตุ้นให้เกิดกรดในกระเพาะอาหารได้ในบางคน อย่างไรก็ตามงาขาวมีคุณประโยชน์เช่นช่วยบรรเทาอาการอักเสบและมีสารต้านอนุมูลอิสระนะฮะ แนะนำให้เริ่มจากการกินในปริมาณน้อยๆ และสังเกตอาการ หากไม่มีอาการปัญหาใดๆ ก็ กินได้ครับ ครับผม ก็ที่ที่อ่านมาเนี่ยก็เท่าที่ผมเข้าใจก็คือ ร่างกายของคนเราไม่เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ต้องลองด้วยตัวเองก่อน ถ้ากินแล้วมีอาการก็ไม่ต้องกิน ถ้ากินแล้วไม่มีอาการก็ลองกินต่อครับผม ก็ถ้าเคยมีอาการกรดไหลย้อนขึ้นก่อนหรือว่ามีกรดไหลย้อนที่รุนแรงอยู่นะครับ สามารถใช้กาวิสคอนบรรเทาอาการได้ก่อนนะฮะ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป หรือ ซื้อตามใน Shopee นะฮะ ก็ตรงตะกร้าตรงนี้ตรงนี้กดได้เลย ก็ผมทำคลิปกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลย ก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ